112เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละที่จะไม่โหวตให้กับเรา
เราเห็นว่าการแก้ไขมาตรา 472 จะเป็นทางออกสำหรับพรรคก้าวไกลอะค่ะ
ก็เราเห็นใจสวหลายท่านค่ะเราก็ทราบดีว่า มันมีกระบวนการที่จะพยายามที่จะไม่ให้เขาโหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยมากนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยถึงขั้นข่มขู่ เอาชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็เห็นใจแล้วก็คิดว่าทางออกนี้น่าจะเป็นทางออกที่หลายฝ่ายสบายใจรวมทั้งสวด้วยที่อยากที่จะปิดสวิตช์ตัวเองก็นี่ก็คือจะเป็นทางเลือกทางออกให้กับทางสวด้วยค่ะ
แสดงว่าถ้า272ไม่ผ่านโหวตคุณพิธาไม่ผ่านอีกรอบเราก็จะเปิดทางให้เพื่อไทยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นไปอย่างที่ได้แถลงกับประชาชนไว้เลยค่ะ
ในเรื่องของ112แทนที่จะมาเดินหน้าแก้ไข 272 นะคะ
ก็มันเป็นสิ่งที่เราทำสัญญากับประชาชนเอาไว้นะคะผ่านการหาเสียงเลือกตั้งนะคะแล้วเราก็คิดว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย112เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละที่จะไม่โหวตให้กับเรานะคะ จะเป็นในเรื่องอื่นมากกว่านะคะก็เลยคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะยอมถอยแล้วก็เสีย สัจจะสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ทางนู้นเนี่ย ที่ใช้112มาเป็นข้ออ้างเนี่ยจะเปลี่ยนใจแน่นอนเราก็เลยเลือกที่จะไม่เสียสัจจะกับประชาชนค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ